นมัสการครับพระอาจารย์ครับ เมื่อนี้ก็มาตามต่อแนวทาง เด็ดๆนะครับ ของหลวงพี่เซียนล็อกนะครับงวดที่ผ่านมา757นะครับ เข้าเต็มๆนะครับ เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับทั้ง75ทั้ง85พี่น้องนะครับ เข้าคักเข้าเนี่ย งวดนี้ก็มาตามต่อแนวทางนะครับ ของหลวงพี่เซียนล็อกอีกเหมือนเดิม 757นะครับ สามตัวบน757นะครับ ตัวเลขวิ่งของหลวงพี่ เข้า75เข้า85นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ มื้อนี้สิเป็นจังใดนะครับพากับมารอรุ่นไปน้ำกันนะครับ FC รอคอยมานานนะครับ มาตามต่อให้เราเด้อนะครับ นี่นะครับ ไม่เคยพลาดนะครับ ตั้งแต่ตามมานะครับ ตัวเลขแนวทางของหลวงพี่เพิ่น ยังไม่เคยพลาดเลยนะครับ งวดนี้สิเป็นจังใดสิเข้าอีกบ่นะครับสิได้รับโชครับลาภอีกบ่ เฮากลับมารอรุ่นไปน้ำกันนะครับ นี่นะครับ ล็อกให้สดๆเลยนะครับ ล็อกให้เห็นกับตา เลยนะครับ นี่นะครับคำนวณให้ดู เลยนะครับ ว่าสิเป็นจังไหนเอา มาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับเดี๋ยวหลวงพี่เพิ่นกะกำลัง คำนวณนะครับ แนวทางนะครับว่าหลายคู่นะครับ ตัวเลขจับคู่ให้3ตัวก็เข้านะครับ เข้า85นะครับ ถือว่าตัวเลขชุดของหลวงพี่เพิ่นนี่ พลาดยากนะครับ ตัวเลขนี่พลาดยากว่าแต่ต่อตามที่ฝนพารวยมาตามนะครับ นี่นะครับ หลวงพี่เพิ่นก็รู้สึกว่าจะหนาวเนาะพุ่นนะ พี่น้องเพิ่นก็สิหนาวคักอยู่พุ่นนะห่มผ้า สามผืนนะครับ ตัวเลขวิ่งนะครับมาแล้วตัวเลขวิ่งที่เรารอคอย53นะครับ ตัวเลขวิ่ง538เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขวิ่งนะครับ นะครับ เขียนเบอร์โทรให้นำนะครับ เบอร์โทร แล้วก็เขียนตัวเลขวิ่งตัวใหญ่ๆให้นะครับ วิ่งแล้วก็เขียนตัวใหญ่ๆ เขียนตัวใหญ่ๆจักสามบรรทัดเนี่ย ครับ ตัวเลขวิ่งที่เรารอคอยนะครับ 5 3 8 นะครับ นี่ตัวเลขวิ่ง นี่นะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเลขวิ่งจับคู่กันก็เข้านะครับ โอ้ งวดนี้ก็ยังได้ตัวเลขวิ่งเหมือนกับงวดที่ผ่านมา 853 นะครับ งวดที่ผ่านมางวดนี้ได้ 538 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขวิ่งนะครับ นี่นะครับ 538 งวดที่ผ่านมา น่าจะเป็น 857 หรือจังใดนะครับ ฝนพารวยจำบ่ได้นะครับ แต่ว่าตัวเลขวิ่งงวดนี้มี 5 มี 3 มี 8 นะครับ ตัวเลขวิ่งงวดนี้นะครับ ส่วนตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ 802 นะครับ 872 791 นะครับ ตัวเลขจับคู่ 2 ตัวนะครับ 87 82 91 92 98 แล้วก็ 72 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขชุด 3 ตัวนะครับ ตัวเลข 2 ตัวนะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเลขวิ่งนะครับ ตัวเลขวิ่งของหลวงพี่เซียนล็อกเพิ่นนะครับ ตัวเลขวิ่งนี้ยังไม่เคยพลาดนะครับ ยังบ่ทันได้เคยพลาดจักเทื่ออยู่นะครับ ถ้าเข้านะครับ เข้าบนเข้าล่างอยู่ในนี่เลยนะครับ จับคู่ใส่กันเอานะครับ ถ้าเข้านี่เข้าบนเข้าล่างนะครับ ยังไม่เคยพลาดนะครับ ตั้งแต่มาตามต่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 66 นะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง เพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำหลวงพี่เพิ่นนะครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภแล้ว อยากจะร่วมทำบุญนำหลวงพี่เพิ่นก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยเด้อนะครับ โทรเข้ามาหาหลวงพี่เพิ่นได้โดยตรงเลยนะครับ หรือติดต่อมาทาง ฝนพารวยก็ได้นะครับ ทักแชทเข้ามานะครับ อยากจะให้ฝนพารวยนำของอิหยังมาถวายหลวงพี่เพิ่นนะครับ ก็ติดต่อผ่านทางช่องฝนพารวยก็ได้เด้อนะครับ เดี๋ยวฝนพารวยก็สินำมาให้นะครับ